เพจดังแฉยับกรณีนอกใจ โตโน่ภาคิน ไม่ได้ทำแบบนี้ครั้งแรกเคยทำมาก่อนแต่อีกฝ่ายไม่เล่นด้วยเทรนเนอร์สาวลั่น ทำงี้ไม่ได้พี่มีแฟนแล้วนะ เรียกได้ว่ามีเรื่องมาให้ช็อกกันไม่หยุดสำหรับประเด็นโตโน่ภาคิน นอกใจนิชาณัฐนิชา ไปมีความสัมพันธ์ลับๆกับไมค์พัชรบุตร ขณะมีแฟนกันอยู่ทั้งคู่จนเพชรแฟนหนุ่มของไมค์จับได้ ความจริงจึงถูกเผยให้คนทั้งประเทศรู้ เมื่อไปออกรายการโหนกระแสยิ่งทำให้ชาวเน็ตไม่พอใจเข้าไปใหญ่ช็อกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น และโกรธแทนสาวนิชาหลังได้ฟังสัมภาษณ์ของไมค์ล่าสุดเพจดังอย่าง อี ซี เอ็ม เอส เอส สอง ได้ออกมาเผยข้อมูลพร้อมภาพถ่ายประกอบสุดช็อกของโตโน่ ที่เจ้าตัวไม่ได้ทำพฤติกรรมแบบนี้กับไมค์เป็นครั้งแรกแต่เคยทำแบบเดียวกันกับเทรนเนอร์สาว แต่อีกฝ่ายไม่เล่นด้วยโดยระบุข้อความว่าหวายมึงแรงมาก ไมค์ไม่ใช่คนเดียวที่หลงไปติดกับโตโน่ก่อนหน้าไมค์ประมาณกลางปีทีแล้ว โตโน่ก็มีไปจีบเทรนเนอร์ส่วนตัวนางหนึ่งขายฝันอยากมีครอบครัวชอบอยากคบด้วย ชวนทำธุรกิจขายอาหารคลีนจะชวนไปดูบอลที่อังกฤษออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้หมด มีการชวนไปนั่นนี่ไปกินข้าวไปเดินเที่ยวห้าง หนักเข้าวันหนึ่งอยู่ในรถกำลังจะไปกินข้าวจู่ๆโตโน่กอดเทรนเนอร์สาวคนนี้ เฉยแล้วก็พร่ำเพ้อว่าอยากคบกับเทรนเนอร์สาวชอบแต่เทรนเนอร์สาวนางนี้ไม่เล่นด้วยไม่หลงคารมด้วยก็บอกทำงี้ไม่ได้พี่มีแฟนแล้วนะโตโน่ก็ระบายออกมาบอกเขากับนิชามันเป็นไปไม่ได้คบไปเรื่อยๆความฝันของเรามันคนละอย่าง นิชาอยากโกอินเตอร์นิชาไม่อยากแต่งงาน เคยคุยกันว่าถ้าวันหนึ่งน้องเจอใครก็ไปได้เลยจะไม่รั้งอนาคตน้องเอาไว้ ความรู้สึกไม่ได้รักนิชาแล้ว และก็ขายฝันกับเทรนเนอร์สาวอยากมีครอบครัวอายุก็ขนาดนี้แล้วอยากสร้างครอบครัว และแบบชอบ skinship เอะอะจับกอดอยู่ในยิมเลยนะเทรนเนอร์สาวนางก็ทนนะ เพราะโตโน่ลงคอร์สไว้ train train ให้มันจบจบไป คือเทรนเนอร์สาวนางก็ดังอยู่นะ มีคนมาจีบเยอะหล่อๆรวยๆกว่า โตโน่มีมาขายขนมจีบตลอดพชามันคงคิดว่า เป็นดาราใช้ความเป็นดาราเข้าหาพยอทุกคนคงจะง่ายหมดเทรนเนอร์สาวบอกโตโน่ เป็นคนดูแลดี take care ดีมากถ้าใจไม่แข็งคงหลงไปกับภาพที่โตโน่สร้างแสดงให้ดู และภาพนี้โตโน่ก็ขอซบลงที่เข่าบอกขอพี่อยู่แบบนี้สักพัก หนึ่งได้ไหมประมาณว่าเหนื่อยล้ามากอยากได้เธอเป็นที่พักใจเธอเท่านั้นคนเดียวที่ทำให้พี่สบายใจ ขอเสริมพวกมึงไม่ต้องใช้ให้กรูไปขุดเทรนเนอร์จ้า นางมีแฟนมีครอบครัว ต้องให้เกียรติแฟนคนปัจจุบันเขานะพวกมึงกรูเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆ